นี่ก็ขยันเข็นภาคต่อเกิน จะทำ10ภาคหรือไงวะนั่น สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆกับผม Mr.Glass คอเป็นหนังก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Underworld Blood Wars มหาสงครามล้างพันธุ์อสูรกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับหนังภาคต่อตำนานสงครามระหว่างแวมไพร์และหมาป่านะซึ่งในภาคนี้ปล่อยให้แฟนๆรอกันนานถึง4ปีเลยทีเดียวกว่าจะมีภาค 5 นี้ได้นะฮะแฟนๆหลายๆคนก็คงจะคิดเหมือนกันนะฮะไอ้เหี้ยยังจะมีภาคใหม่อีกเหรอคิดเหมือนผมเลยในใจเนี่ยคิดชิบหายเลยคิดว่าจบตั้งแต่ภาค 4 แล้วนะเนื้อเรื่องก็ดูตันๆแล้วนะฮะมีแต่บู๊อะภาค 4ยังจะมีอีกอะแต่ว่าไหนๆก็กล้าทำให้คนดูแล้วก็กล้าดูเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงฮะก็จัดไปแล้วกันนะฮะสำหรับเนื้อเรื่องย่อของภาค Blood War นะฮะดำเนินต่อจากตอนจบของ Underworld Awakening นะฮะเผ่าพันธุ์ไลแคนได้ผู้นำใหม่ผู้ทรงพลังอย่างแมเรียสผู้ปลูกฝังความรู้สึกอันแรงกล้าในการปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงตามเป้าหมายให้กับบรรดาคนในเผ่าที่เคยขาดความสามัคคีมาก่อนในกองกำลังนะฮะนี่คือพวกกองกำลังหมาป่านั่นเองนะฮะทำให้แบบกองกำลังหมาป่าพวกใหม่ๆฮึกเหิมกันเป็นอย่างมากนะเหิมเกิมอย่างมากว่าจะล่าพวกแวมไพร์สิ้นซากอะไรประมาณนั้นนะฮะโดยแผนการของแมเรียสก่อนที่จะตีพวกแวมไพร์สิ้นซากนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยพลังของลูกสาวเซรีนผู้เป็นลูกครึ่งแวมไพร์ไลแคนนะฮะเขาจึงสั่งลูกน้องไล่ล่าเซรีนทุกหนแห่งในโลกเพื่อจะเค้นที่อยู่ของลูกเซรีนให้จงได้แต่แล้วด้วยความร่วมมือของเดวิดเซรีนได้หนีรอดจากไลแคนที่สะกดรอยตามเธอมาจนกระทั่งได้ข้อตกลงสงบศึกที่โทมัสพ่อของเดวิดผู้เป็นผู้ใหญ่ในวงการแวมไพร์จัดการให้นะทำให้เธอสามารถหลบพักพิงที่อีเทนโคเวนภายใต้การปกครองของเซมิล่าผู้ทะเยอทะยานได้นะฮะก็เซรีนต้องแลกกับการไปฝึกพวกทหารแวมไพร์พันธุ์ใหม่นะกับการแบบต้องมาลดหย่อนโทษอะไรกับการพวกไปฆ่าพวกอาวุโสในภาคก่อนๆอะไรอย่างนี้นะฮะแต่เมื่อเซรีนได้พบว่าผู้คุ้มครองเธอที่อีเทิร์นบางคนแอบซ่อนความคิดทรยศหักหลังเอาไว้เธอและเดวิดก็ต้องหลบหนีกันอีกครั้งนะฮะโดยพวกเธอถูกบีบบังคับให้ต้องหาแหล่งพักพิงใหม่นะฮะใต้กำแพงของนอร์ดิกโคเวนที่ลึกลับเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันเองนะครับสำหรับ Underworld Blood War มหาสงครามล้างพันธุ์อสูรนะฮะซับซ้อนซ่อนเงื่อนซะเหลือเกินก็มาถึงความรู้สึกหลังจากที่รับชมหนังเรื่องนี้จบนะฮะสำหรับผมเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคนะดูจบแล้วก็ไม่ถึงกับย่ำแย่ขี้เหร่อะไรสักเท่าไหร่อย่างที่หลายๆคนพูดถึงกันเลยแถมรู้สึกว่าผมรู้สึกเลยนะว่ามันสนุกกับภาค 4ด้วยซ้ำนะฮะมันเหมือนมีอะไรมีเนื้อเรื่องที่แน่นขึ้นมีอะไรที่น่าติดตามเยอะขึ้นเลยก็อย่างที่บอกนะฮะข้อดีของภาคเนี้ยผมว่าเนื้อเรื่องมันเหมือนมีอะไรเยอะกว่าภาค 4 เยอะนะฮะบทเนี่ยชวนให้มันดูแล้วน่าติดตามตลอดทั้งเรื่องนะฮะตั้งแต่ต้นยันจบอยู่เหมือนกันนะเป็นหนังที่ดูง่ายดำเนินเนื้อเรื่องไหลลื่นเพลินตลอดสนุกพอได้เลยครับแถมฉากบู๊ที่เป็นจุดเด่นของหนังแฟรนไชส์เรื่องนี้ก็ยังดูเอามันพอได้ตามสไตล์เหมือนเดิมนะครับสำหรับการสู้ฟัดกันระหว่างแวมไพร์กับหมาป่าภาคนี้ก็ยังถือว่าทำได้มันเหมือนเดิมก็ยังพอได้ลุ้นน่ะได้ลุ้นอยู่นะฮะไม่ว่าจะแบบดูแล้วมันเดิมๆซ้ำๆเดี๋ยวก็พอลุ้นนะฮะส่วนในเรื่องของข้อเสียสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับผมเองผมมองด้วยว่าความเป็นตัวเรื่องที่แอบจะพูดถึงเหตุการณ์ในภาค1ภาค2ซะเยอะพอสมควรเลยทำให้แบบคนที่เคยดูภาค1ภาค2มาเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะหลงๆลืมๆกับเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้ไปบ้างนะฮะแบบเหินห่างมาตั้ง10กว่า 13 ปีอะแบบมันต้องลืมกันบ้างแหละใครที่ไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ภาคเก่าๆแบบมาก่อนมาดูภาคนี้เลยเนี่ยแบ่งผมว่าแบบอาจจะงึนงงช่วงแรกๆนะฮะที่แบบเล่าแบบ ย้อนความมาเยอะอยู่พอสมควรนะชื่อตัวละครเก่าๆเนี่ยโผล่มาเพียบสำหรับผมเองผมเลยรู้สึกแบบตามไม่ค่อยทันเหมือนกันนะว่าเอ้ยคิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยไอชื่อนี้มันเป็นใครว่าไอตัวละครตัวนี้มันเป็นใครว่ามันเคยออกมาจากภาคเก่าๆไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะถ้าใครไม่ดูภาคเก่ามาแบบทำการบ้านมาดีๆเนี่ยนี่ขนาดมี flashback เล่าเรื่องตอนต้นเรื่องแล้วนะครับว่าแบบภาคเก่าๆเป็นยังไงอ่ะผมก็ยังจำไม่ค่อยได้มันลืมๆไปแล้วนะฮะแล้วหลายๆคนมองว่าบทหนังของภาคนี้ก็ยังแบบสุรุ่ยสุร่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนคิดอะไรได้ก็ใส่มาในเรื่องทำให้แบบผมว่าหนังเรื่องนี้มันจะเป็นแฟรนไชส์ที่แบบทำได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีวันที่สิ้นสุดนะฮะดูจาก การดำเนินเรื่องของหนังเรื่องนี้แล้วครับจากภาค 4 ที่ดูมุกตันๆและยังเขียนภาค 5 ออกมาได้และแบบภาค 5 ยิ่งมีอะไรที่แบบทำให้คนแบบลุ้นสงสัยไปอีกต่อไปอีกก็คงจะขายได้ถึง 7-8 เลยแหละผมว่า 7-8 9 ถ้าทำก็ทำได้ก็อย่างว่านะฮะในเรื่องของนักแสดงเนี่ยผมนี่แทบจำไม่ได้นะครับว่าใครแสดงบ้างนี่ขนาดภาค 4 เว้นจากภาค 5 ไปแค่ 4 ปีเองแต่แบบเหมือนแบบไม่ค่อยได้จดจำภาค 4 สักเท่าไหร่นะแต่ว่าในเรื่องตัวละครอย่างนางเอกเนี่ยเคทเบคกินเซลที่รับบทเป็นซีลีน่าเธอยังเช้งวับอยู่เลยนะฮะแทบจะไม่แตกต่างจากใบหน้าอันที่คุ้นเคยที่แสดงกันภาคแรกเลยโอ้โหต้อง13 ปีแล้วอะเนาะคนไรสวยไม่ส่างเลยอีกตัวอย่าง T.O. เจมนะที่ได้รับบทเป็นเดวิดที่จริงผมไม่ค่อยชอบหมอนี่สักเท่าไหร่จากเรื่อง Divergent นะเรื่องนั้นนี่เก๊กชิบหายเลยแต่ว่าพอมาในเรื่องนี้ผมว่าบทบาทที่ได้รับเนี่ยดูเท่แปลกๆนะมีดาบมีถือดาบฟัดอะไรอย่างเงี้ยเท่กว่าเรื่อง Divergent อีกนะฮะผมยังจำไม่ได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเคยโผล่ภาค4ด้วยหรือว่าแบบลืมว่ะนักแสดงก็รู้สึกว่าผมจะชอบหมดทุกคนนะฮะในเรื่องที่โผล่มาแบบดูแล้วมาดเป็นแวมไพร์แทบจะทุกคนอยู่เหมือนกันแต่ที่ไม่ชอบคนนึงหลักๆเลยก็คือหัวหน้าไลเคนในภาคนี้นะฮะนั่นก็คือเจ้าแมเลียสนะฮะหัวหน้าไลเคนตัวนี้ดูหน้าตาตลกไปหน่อยนะครับคือแบบตอนแรกเนี่ยเห็นพูดถึงกันแมเลียสเป็นแบบหัวหน้า หมาป่าคนใหม่ที่แบบโหดดุดันแต่พอเห็นหน้าครั้งแรกเนี่ยเหี้ยฮาแตกเลยนะฮะหน้ามันตลกชิบหายแบบใครจะช่าง cast มานะสำหรับ <laughs> หัวหน้าหมาป่าในภาคนี้นะฮะแบบตลกอ่ะหน้าตาไม่เข้มเลยอ่ะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะฮะง่ายๆนะฮะว่าเป็นหนังภาคต่อของสงครามแวมไพร์หมาป่าที่ว่าถ้าไม่มองกันด้วยอคติแล้วเนี่ยดูแบบเปิดใจไม่คิดอะไรมากกับเนื้อเรื่องที่ดูแบบหลวมๆออกทะเลอะไรอย่างเงี้ยดูแบบคิดจะใส่อะไรก็ใส่ผมว่าโดยรวมก็ดูแล้วสนุกเพลินไปกับตัวเรื่องได้อยู่นะไม่ถึงกับเสียดายตังค์หรอกครับมันมีดีกว่า หนังฟอร์มยักษ์ในปีนี้แล้วแบบดูจริงๆอ่ะแป๊กซะอีกหนังเรื่องนี้ยังพอมีอะไรบ้างนะฮะความรู้สึกของผมถ้าให้เทียบกับภาค 4 ภาคนี้ดีกว่าภาค 4 นะฮะเพราะว่าเนื้อเรื่องยังพอแน่นมากไม่ได้มีแต่ฉากแอคชั่นที่แบบบู๊เอามันอย่างเดียวเหมือนภาค 4 แล้วแต่ก็ยังเป็นรองภาค 1 ภาค 2 อยู่ดีนะฮะในคะแนนนะครับผมให้ไปเลยแล้วกันนะฮะ 7.5 เต็ม 10 นะฮะถือว่าบทเนี่ยดูแล้วเพลินไหลลื่นนะฮะสำหรับภาคนี้ชอบ มาสู่ช่วง spoil เอามันนะฮะช่วงนี้มี spoil นะใครที่ยังไม่ได้ดูหนังไม่ควรฟังต่อนะมี spoil เล็กๆนะฮะสรุปแล้วดูไปไอ้เราก็ลุ้นๆอยู่นะครับว่าลูกเซรีนจะโผล่มาในภาคนี้ไหมสรุปไม่ออกมานะฮะแต่ตอนท้ายหนังเนี่ยจะเฉลยว่าเซรีนเนี่ยฟื้นขึ้นมายังไงนะครับหลังจากหล่นไปใต้ไอ้น้ำแข็งอ่ะสรุปแล้วน่าจะเป็นลูกเขานะโผล่มาเหมือนมาชุบชีวิตให้เซรีนหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะฮะก็ทิ้งปริศนาไว้ให้ชมภาคหน้าแน่นอนต้องมีลูกมาเป็นบทเด่นแน่ๆนะฮะหลังจากเซรีนฟื้นจากความตายนะฮะได้อัปเกรดตัวเองเป็นผมขาวแม่งหายตัวเองได้เว้ยหายตัวไปฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับไอ้เหี้ยสุดยอดเว้ยเฮ้ยแบบเก่งว่ะภาคหน้านี่คงเก่งอ่ะไอ้นี่เก่งอยู่แล้วแม่งได้พลังหายตัวมีอีกใครจะไปสู้มันได้ว่าเซรีนเก่งเกินแล้วภาคนี้ยังมี flashback ไมเคิลผัวของเซรีนอีกนะครับว่าตายยังไงนะฮะมี flashback บอกนะฮะนั่นก็คือเจ้าแมเลียสนะครับแบบพอเซรีนไปกินเลือดของแมเลียสรู้เลยนะครับว่าแมเลียสเนี่ยเอาตัวไมเคิลไปทดลองนะฮะแล้วก็ฆ่าได้เลือดของไมเคิลแบบลูกครึ่งแวมไพร์หมาป่ามาใช้ทำให้แปลงร่างเป็นหมาป่าแบบเหมือนมีหน้าคนได้แต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าภาค2ไมเคิลตายแต่แบบตายยังไงอันนี้เขาได้บอกนะว่าในภาค2ผมจำไม่ได้ว่ะชาวแดนนะฮะคนที่แสดงเป็นแวมไพร์นะที่เป็นพ่อของไอ้เดวิดอะตายอย่างง่ายดายเลยว่ะภาคนี้เสียดายเชี่ยๆเลยอะเป็นแวมไพร์ที่ผมว่าดูเท่มากเลยนะไม่ว่าตอนแก่แล้วอะเดวิดตอนหลังเฉลยว่าเป็นเด็กที่มีเชื้อสายราชวงศ์ซะอย่างนั้นนะฮะเอ้าเฮ้ยสุอยู่หนังก็ยัดเยียดไปให้ได้ซะอย่างนั้นเฮ้ยช่างคิดเหมือนกันนะบทเนี่ยยัดกันดื้อๆเลยเนาะก็จบไปแล้วแล้วกันนะครับกับการรีวิวหนังเรื่อง Underworld Blood War นะชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe ทางช่อง YouTube ของผมกด Like กดแชร์กดคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับนี่เป็นการรีวิวแบบบ่นๆสไตล์วิจารณ์คอเป็นหนังของผมเองนะบ่นๆกันไปนะฮะก็ไว้เจอใหม่กับหนังเรื่องหน้านะฮะสวัสดีครับ